เปลวแดดสีเลือดสาดกระทบหลังคากระเบื้องแตกหักของวัดร้างกลางหุบเขา กลิ่นคาวสนิมจากเลือดแห้งเคล้ากับกลิ่นดินเปียกหลังฝน เสียงแมลงกลางคืนเริ่มร้องทั้งที่ยังไม่พลบค่ำ ข้างบันไดหินรอยเท้าหนักจมลึกในโคลน ใบไม้แดงฉานร่วงกราวเหมือนเพิ่งผ่านการต่อสู้ อินทรายืนนิ่งอยู่ใต้เศษรูปปั้นเทพที่หล่นลง แขนของเทพขาดหัวกลิ้งไปอยู่ริมสนามดำปีที่ไม่สะท้อนเงา แสงฟ้าแลบฉีกเมฆด้านหลังเขา เสียงฟ้าร้องคล้ายเสียงคำรามจากอะไรที่ไม่ใช่มนุษย์ อินทรารู้สึกถึงบางสิ่งในอก ไม่ใช่หัวใจเต้นแรงแต่เป็นความเย็นที่ไหลย้อนเข้าเส้นเลือด เหมือนมีเงาเลื้อยใต้ผิว เขาก้มมองมือตนเอง เลือดของเขากลายเป็นสีดำ ทันใดนั้นพื้นดินสั่น เหมือนหัวใจของโลกเต้นผิดจังหวะ เสียงดังครืนใต้เท้า รูปสลักที่พังไปเมื่อหลายศตวรรษ เริ่มเคลื่อนไหว รอยร้าวบนหินเรืองแสงสีม่วงคล้ำ จากด้านหลังเสียงลมหายใจหนักกระทบต้นคอ กลิ่นเหม็นไหม้และเนื้อสุกแทรกผ่านลมหายใจนั้น อินทราหันช้า หาหะ ข้างหลังเขาคือร่างสูงชะลูดผิวแตกระแหงเหมือนเถ้าถ่าน ตาแดงก่ำสองข้างเหมือนไฟในเตาเผาโบราณ ไม่มีเสียงใดหลุดจากลำคอสิ่งนั้นแต่เขาได้ยิน เสียงในหัวของเขาเอง เจ้าคือหนึ่งเดียวที่เหลือ แผ่นฟ้าฉีกออก แสงสว่างทะลุเมฆราวกับประตูเปิดออกจากอีกโลก แต่แสงนั้นไม่อบอุ่น มันเย็น เย็นจนกระดูกแทบแตกสลาย ฝูงอีกาดำทะยานจากต้นไม้ที่แห้งตาย บินวนเป็นวงกลมเหนือวัด ร้องเสียงต่ำเหมือนบทสวดของคนตาย อินซาก้าวถอยแต่พื้นข้างหลังหายไป เขาตกลงในหลุมที่ไม่มีก้น ไม่มีแสง ไม่มีเสียง มีเพียงเสียงหัวเราะของเด็กคนหนึ่ง เสียงนั้น คือเสียงของเขาเองตอนที่ยังเป็นมนุษย์ เสียงหัวเราะสะท้อนก้อง กลายเป็นเสียงกรีดร้อง แหลมสูง แต่กระจายเหมือนกระจกถูกทุบ อินทราตกผ่านภาพอดีต ภาพแม่ที่ยิ้มให้ ภาพหมู่บ้านถูกเผา ภาพเขาเองกำลังยืนอยู่ท่ามกลางศพ มือของเขา ถือดาบที่เปื้อนเลือด แต่เขาจำไม่ได้ว่าเคยฆ่าใคร พื้นดินโผล่ขึ้นมาอย่างฉับพลัน ร่างของเขากระแทกลงพื้นแข็ง แต่ไม่มีความเจ็บปวด เพียงความว่างเปล่า เขายืนขึ้น รอบตัวคือทุ่งกว้างที่ถูกเผาจนดำ ต้นไม้ไร้ใบฟ้าสีเทา ไม่มีเสียงไม่มีลม เหมือนโลกหยุดหายใจ จากไกลสุดสายตา มีร่างหนึ่งเดินเข้ามา ร่างนั้นเหมือนเขา แต่ไม่มีเงา ไม่มีดวงตา ร่างนั้นชี้มาที่อกของอินทรา ตรงตำแหน่งหัวใจ ทันใดนั้น ไฟสีดำปะทุจากอกของเขา ความเจ็บปวดแล่นผ่านเส้นประสาททุกเส้น เสียงหัวใจเต้นกลายเป็นเสียงกลองรบ แต่ไม่ใช่ของเขา ของบางสิ่งในตัวเขา อินทราทรุดลงมือจิกพื้นดิน รอยร้าวแผ่กระจายใต้ฝ่ามือ ลึกลงไปมีดวงตานับพันลืมขึ้นมาจากดิน จ้องมองเขา เสียงกระซิบ ดังจากใต้พื้นโลก บุตรของเราตื่นขึ้นแล้ว เงาดำค่อยๆปรากฏด้านหลังเขา สูงใหญ่ มีปีกหลายคู่ มีเขา และไม่มีใบหน้า อินทรารู้ว่า สิ่งนั้น คือพ่อของเขา เสียงกระซิบทวีความดัง กลายเป็นเสียงคำราม แผ่นดินสั่นสะเทือน ขุนเขาไกลโพ้นถล่มลงราวกับโค้งฟ้าถูกฉีก อินทราลุกขึ้น ร่างเขาเปื้อนเถ้าถ่าน แขนซ้ายเริ่มกลายเป็นเงา นิ้วมือยืดยาวเหมือนกรงเล็บ เขามองเห็นอดีตผ่านเงาที่ไหลออกจากตัว เห็นเด็กนับร้อยถูกสังเวย เห็นพิธีกรรมกลางเพลิง เห็นเขาเป็นทารกถูกยกขึ้นสู่ท้องฟ้าสีเลือด มอบให้แก่สิ่งที่ไม่มีชื่อ เสียงจากพ่อของเขา ดังขึ้นในใจ เลือดของเจ้าคือกุญแจ ร่างของเจ้าคือประตู เปิดมันเถิด ปลดปล่อยข้า อินทรากัดฟัน หัวใจเต้นถี่ แต่ยังไม่ยอมแพ้ แม้เงาจะกลืนแขนทั้งข้าง แม้ดวงตาจะเริ่มมืดบอด เขายังยืนอยู่ จากมุมตา แสงเล็กๆปรากฏขึ้น หิ่งห้อยสีทอง บินวนรอบเขา แล้วลอยไปข้างหน้า นำทางสู่เนินเขาเล็ก หาหะ ที่มีหญิงชรานั่งรออยู่ใต้ต้นโพตายซาก เธอพูดเบา หาหะ เจ้ายังมีทางเลือก อินทราหอบหายใจ เสียงคำรามของพ่อดังขึ้นอีกครั้ง ฟ้าฉีกออกแสงดำพุ่งลงใส่โลก นกทั้งฟ้าตายกลางอากาศ แผ่นดินแยกเปิดรับบาดาล หญิงชราชี้ไปที่หัวใจของเขา ปีศาจอาจให้เจ้าเกิด แต่เจ้าคือผู้เลือกจุดจบของมัน เงาของพ่ออยู่ข้างหลัง ใหญ่เท่าภูเขา เงื้อมือยื่นมา อินทราต้องเลือก เลือดไหลออกจากตา แต่เขายังมองเห็น แสงนั้นยังคงส่องอยู่ เขายื่นมือออกไป แต่ไม่ใช่หาพ่อของเขา เขาจับมือหญิงชราไว้แน่น และบางสิ่งในโลกก็หยุดเคลื่อนไหวทันที เสียงทุกอย่างดับลง ไม่มีลม ไม่มีเสียงของโลก แม้แต่เสียงในหัวของอินทรา ก็เงียบ มือของหญิงชราอบอุ่น ผิดกับร่างเธอที่ซีดและบางเหมือนผี อินทรารู้สึกเหมือนสัมผัสแสง แม้จะเต็มไปด้วยความมืดรอบกาย เงาของพ่อชะงัก ดวงตานับพันในเงานั้นกระพริบพร้อมกัน เหมือนบางสิ่งที่ไม่เข้าใจ ไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น หญิงชราเงยหน้าขึ้น สายตาเธอเจาะทะลุเงาดำ เสียงของเธอนุ่ม แต่ดังก้องในทุกทิศ จงกลับสู่ที่ที่เจ้าถูกผนึกไว้ พ่อของอินทราคำราม ฟ้าเปลี่ยนสี กรีดร้องจากใต้พิภพดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนสิ่งมีชีวิตนับหมื่นถูกฉีกกระชาก อินทราร้องออกมา เลือดดำพุ่งจากปาก แขนที่กลายเป็นเงาสั่นไหว บางส่วนกลับคืนเป็นเนื้อหนัง หญิงชราหลับตา พนมมือ แสงสีทองระเบิดจากกลางอกเธอ กระแทกเงาของพ่อกระจายเป็นเสี้ยว เสียงคำรามสะดุดกลางอากาศ ปีกสีดำร่วงหล่น เขาที่ยาวเหมือนเขาวัวแตกออกเป็นเสี่ยง แผ่นดินที่แยกเริ่มปิด ดวงตาในหลุมมืดหลับลงพร้อมกัน เพลิงในอากาศดับไปทีละจุด อินทราทรุดลง มือยังจับหญิงชราไว้แน่น เงาในอกของเขาสะท้อนภาพเงาร่างพ่อครั้งสุดท้าย ก่อนจะสลายไปกับลมที่พัดขึ้นจากทิศตะวันออก เขารู้สึกถึงน้ำตาไหล แต่ไม่ใช่น้ำตาของเขา มันเป็นของโลก โลกที่ร้องไห้เพราะรอดชีวิตจากการถูกกลืนกินอีกครั้ง พื้นดินอุ่นขึ้นเล็กน้อย แสงแรกจากขอบฟ้าทะลุม่านเมฆที่เคยไร้สี ใบไม้ใบแรกงอกขึ้นจากดินไหม้ เงาแห่งความตายค่อยๆถอยกลับเข้าไปในรอยแยก หญิงชรายิ้ม แววตาเธอเต็มไปด้วยความเศร้า เหมือนรู้ดีว่าแสงนี้จะอยู่ไม่นาน เจ้าช่วยโลกไว้ เธอกล่าวเสียงแผ่ว แต่เจ้าก็ต้องแบกรับสิ่งที่โลกไม่อาจทน อินทราเงยหน้ามองฟ้า มีบางสิ่งเปลี่ยนไปในแสงนั้น ไม่ใช่แสงแห่งชัยชนะ แต่เป็นแสงแห่งการเริ่มต้นใหม่ เขารู้ ปีศาจยังไม่ตาย เพียงหลับไหล และในตัวเขายังมีเศษหนึ่งของมัน เสียงเด็กดังขึ้นอีกครั้ง ในหัวของเขา เสียงที่เคยเป็นของเขาเอง แต่ครั้งนี้มันพูดด้วยเสียงของใครอีกคน เรายังอยู่ด้วยกัน อินทราขยับมือ เห็นเส้นเลือดสีดำบางเส้นยังเรืองอยู่ใต้ผิว มันเต้นช้าๆตามจังหวะหัวใจ เหมือนเตือนว่าเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป หญิงชราเอื้อมมือแตะหน้าผากเขา ทันใดนั้น ภาพเมืองที่ยังไม่ถูกทำลาย ผู้คนที่ยังไม่ตาย เด็กที่ยังไม่เกิด ผุดขึ้นในสายตาเขา ความหวังไม่ได้มาจากความบริสุทธิ์ แต่มาจากการเลือกจะยืนหยัดทั้งที่มีความมืดอยู่ในใจ เขายืนนิ่ง ดินใต้เท้าเริ่มแตกหน่อ ไม่ใช่เถ้าถ่านอีกต่อไป แต่เป็นดินที่หายใจได้ เสียงกระดิ่งลมดังเบาๆจากต้นโพ ลมหายใจแรกของโลกใหม่ ได้เริ่มขึ้นแล้ว อินทราหลับตา ปล่อยให้สายลมพัดผ่านร่าง กลิ่นหญ้าใหม่ กลิ่นฝนที่ยังมาไม่ถึง ความรู้สึกของชีวิตที่เริ่มต้นอีกครั้ง เขายังรู้สึกถึงเงา แผ่วเบา เหมือนรอยฝันที่ยังไม่เลือนหาย แต่ไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมเขาอีกต่อไป หญิงชราเริ่มเดิน ฝีเท้าเธอเบาราวไม่มีตัวตน อินทราก้าวตาม ผ่านผืนดินที่ยังร้อนระอุ ผ่านซากโลกเก่า ไปสู่ขอบเนินเขา ด้านล่าง มีหมู่บ้าน เล็ก เรียบง่าย แต่มีควันไฟจากปล่อง มีเสียงหัวเราะของเด็กที่เขาไม่เคยได้ยินมานาน หญิงชราหันกลับ จงไป เธอกล่าว อย่าหวังให้คนให้อภัยในอดีตของเจ้า แต่จงให้เขาได้เห็นว่าเจ้าเปลี่ยนมันได้ อินทราพยักหน้า มือข้างหนึ่งยังกำแน่น นิ้วมือเต็มไปด้วยแผล เขาก้าวลงจากเนิน แต่ละก้าว เสียงของพ่อก็ค่อยๆ จาง ดวงตาเงาที่เคยมองเขา ปิดลงทีละดวง เขาเดินผ่านต้นไม้ต้นแรกที่แตกหน่อ ผ่านแม่น้ำตื้นๆที่ใสจนเห็นปลาเล็กว่าย โลกนี้ยังไม่สมบูรณ์ แต่เขาไม่ใช่คนเดิมที่ถือดาบกลางซากศพอีกต่อไป เขามาถึงทางเข้าหมู่บ้าน เด็กคนหนึ่งวิ่งผ่านมา หัวเราะ ชะงักเมื่อเห็นเขา มองตาเขานิ่ง อินทรายยืนเฉย ไม่พูดอะไร แต่เด็กคนนั้นยิ้ม แล้วยื่นดอกไม้ป่าหนึ่งดอกให้เขา อินทรารับมันไว้ มือที่เคยสังหาร กลับกลายเป็นมือที่ถือสิ่งมีชีวิตอย่างเบาที่สุด และในแสงอาทิตย์ยามเย็น เงาของเขา เริ่มเปลี่ยนรูปร่าง ไม่ใช่เงาของปีศาจ แต่เป็นเงาของคนธรรมดา ที่เพิ่งได้เกิดใหม่อีกครั้ง อินทราเดินลึกเข้าไปในหมู่บ้าน ดวงตาของผู้คนจับจ้องเขา บางคนหยุดงานกลางคัน บางคนถอยหลังด้วยความระแวง แต่ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีหอกไม่มีดาบ เพียงความเงียบ ที่ค่อยๆละลายลงด้วยรอยยิ้มของเด็ก หาหะ หญิงชราหายไปจากข้างหลังเขา เหมือนเธอไม่เคยมีตัวตน แต่ลมเย็นที่พัดลอดผ่านต้นไม้ ยังคงมีกลิ่นของเธอปะปน อินทราไม่พูดอะไร เพียงพยักหน้าให้ชายชราคนหนึ่งที่ยืนอยู่ริมประตูบ้าน ชายคนนั้นสบตาเขา แล้วเชิญเขานั่ง คืนนั้น เขาได้นั่งล้อมวงกินข้าวกับคนแปลกหน้า ได้ฟังเสียงหม้อเดือด เสียงหัวเราะจริงแท้ และเสียงนกกลางคืนที่ไม่มีคำสาปแฝงอยู่ ในใจลึกสุด เขายังได้ยินเสียงพ่อของเขา ไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่เสียงโกรธ แต่เป็นเสียงหนึ่งที่เงียบ เหมือนปีศาจในตัวเขา ได้ยอมรับ ว่าเจ้าของร่างนี้ ได้เลือกทางเดินของตัวเองแล้ว อินทราเงยหน้ามองฟ้า ดาวดวงหนึ่งตกผ่านฟ้าค่ำ เขายิ้มเล็กน้อย ในโลกที่เกือบสูญสิ้น บางครั้ง ความรอดพ้น ไม่ได้มาจากนักบุญ แต่มาจากบุตรของปีศาจ ที่เลือกจะไม่เดินตามเงาอีกต่อไป